รายงานฉบับนี้ชี้นะคะว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดไม่จริง ก็คือว่าโรงงานฟอร์โดของอิหร่านไม่ได้รับความเสียหายอย่างที่ทรัมป์ได้กล่าวไว้ รายงานดังกล่าวเป็นของหน่วยข่าวกรองกระทรวงกลาโหมแห่งสหรัฐหรือว่า ดี ไอ เอ Defense Intelligence Agency หลุดออกมาสู่สำนักข่าวหลายแห่งเมื่อคืน เป็นรายงานที่ประเมินความเสียหายเบื้องต้นจากการโจมตีของสหรัฐ โดยนำโดยกองบัญชาการกลางสหรัฐหรือว่าเซนคอม ซึ่งดูแลปฏิบัติการทางการทหารในตะวันออกกลาง แล้วก็มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศกาตาร์ รายงานของ ดี ไอ เอ ฉบับนี้ชี้ว่าการที่ทรัมป์ประกาศว่าโครงสร้างนิวเคลียร์ของอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานเสริมสมรรถนะนาทัน แล้วก็ฟอร์โด รวมถึงโครงสร้างนิวเคลียร์ที่อิสฟาฮัน ที่เป็นสามเป้าหมายของการโจมตีของสหรัฐเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วทรัมป์อ้างว่าถูกทำลายจนสิ้นซาก เป็นการกล่าวอ้างเกินจริง นี่อยู่รัฐบาลเดียวกันไหมเนี่ย เนื้อหารายงานระบุนะคะว่าการโจมตีของสหรัฐไม่ได้ทำลายโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียม และดูเหมือนว่าทำให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านถอยหลังไปไม่กี่เดือนเท่านั้น เพราะว่าองค์ประกอบหลักๆ ซึ่งรวมถึงเครื่องหมุนเหวี่ยง สามารถจะซ่อมแล้วก็กลับมาใช้งานอีกครั้งภายในไม่กี่เดือน เครื่องหมุนเหวี่ยงเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในกลไกที่สำคัญของการ enrich uranium นะ เพราะยูเรเนียมเนี่ยมันจะทำให้อยู่ในสถานะของก๊าซเสร็จแล้วมันต้องเอามาเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงเพื่อทำให้มีความบริสุทธิ์จนถึงเกรดที่จะไปทำพลังงานก็ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อาวุธก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเครื่องหมุนเหวี่ยงเนี่ยมันก็คือตัวหลักที่สำคัญนะ แล้วเครื่องหมุนเหวี่ยงของอิหร่านเนี่ยมันอยู่ใต้ดินนะของโรงงานฟอร์โด แล้วก็อยู่ใต้ดินของโรงงานที่ชื่อนาทันส์เขาบอกว่ามันเสียหายเนื่องมาจากไม่ได้เสียหายจาก Impact ของระเบิดโดยตรง แต่เสียหายอย่างกรณีนาทันเนี่ยเสียหายเนื่องจากการโจมตีของอิสราเอลบนพื้นดินไปทำลายระบบไฟฟ้าไอ้เครื่องหมุนเหวี่ยงเนี่ยมันต้องใช้ไฟฟ้าในการเลี้ยงในการทำงาน พอระบบไฟฟ้าข้างบนมันเสียหายข้างล่างมันก็เลยมีปัญหานะฮะโดยรายงานของ ดี ไอ เอ ฉบับนี้รายงานด้วยนะคะว่าก่อนการโจมตีสหรัฐก่อนการโจมตีของสหรัฐเนี่ยถ้าเกิดอิหร่านต้องการสร้างระเบิดนิวเคลียร์จะใช้เวลาประมาณ สาม เดือน เพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่นาบอกเนี่ย ไอ เอ เอ เนี่ยเคยระบุว่ายูเรเนียมที่ enrich ในโรงงานฟอร์โดเนี่ยระดับมัน แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะฉะนั้น สาม เดือนอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ได้ แต่พอถูกสหรัฐโจมตีปั๊บ รายงานฉบับนี้ชี้ว่าอิหร่านจะต้องใช้เวลา หก เดือนในการทำนิวเคลียร์ แปลว่าถอยหลังไป สาม เดือน ไม่ได้ถอยหลังไปเป็น สิบยี่สิบ ปีอย่างที่ทรัมป์อ้าง และที่สำคัญนะฮะ ดี ไอ เอ ก็รายงานยืนยัน สมมติฐานก่อนหน้านี้ของหลายคนรวมถึงพวกเราด้วย ว่าก่อนการโจมตีเนี่ยแร่ยูเรเนียมที่ถูก enrich แล้วเนี่ย อิหร่านขนออกไปหมดแล้ว ถูกย้ายออกไปก่อนที่การโจมตีจะเกิดขึ้นและสถานที่ที่ไปเก็บเนี่ยก็เป็นความลับ แม้กระทั่ง ไอ เอ อี เอ นะฮะซึ่งแถลงข่าวเมื่อสัก สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านมายังบอกเลยว่าไม่รู้ว่า ไอยูเรเนียมที่เสริมสมรรถนะหรือ enrich แล้วพร้อมทำนิวเคลียร์มันไปอยู่ตรงไหน เหมือนหนังเลยอะเนาะเวลามีหนังแล้วแบบเหมือนกับ พระเอกที่เป็นสหรัฐเนี่ยต้องไปตามล่าเอายูเรเนียมนะหนังแทบทุกเรื่องเลยที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้พวกสงครามสงครามมันจะต้องมีเรื่องนิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยวไอ้ยูเรเนียมก็จะไปขายที่ตลาดมืดไปซุกไปซุกอันนี้มันคือหนังนะแต่มัน มันมันคือพล็อตหนังแต่มันเป็นเรื่องจริง มีการระบุนะคะบอกว่า โรงงานฟอร์โด ที่ถูกโจมตีเนี่ยที่เสียหายหลักๆเนี่ยมันคือระบบไฟฟ้า แม้ยังไม่ชัดเจนว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ที่อิหร่านจะสามารถเข้าไปในอาคารใต้ดินเพื่อซ่อมแซมระบบไฟฟ้าที่เสียหายแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆที่เคลื่อนย้าย ออกมาเข้าไปใหม่ แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ คำถามก็คือว่าแล้วการโจมตีสหรัฐเนี่ย มันไปทำให้เสียหายตรงไหนอีกบ้างนอกเหนือจากระบบไฟฟ้า รายงานฉบับนี้บอกว่ามันไป ปิดกั้นทางเข้าของโรงงานนิวเคลียร์ทั้งสองแห่งก็คือทั้งฟอร์โดแล้วก็ทั้ง นาทันส์แต่อาคารใต้ดินไม่ถล่มลงมา สรุป การโจมตีของทรัมป์ไม่ทำให้โครงการอิหร่านโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเกิดความเสียหายยับเยิน เสียหายเล็กน้อยเท่านั้น หมายความว่าถ้าอิหร่านจะเดินหน้า สร้างอาวุธนิวเคลียร์อิหร่าน มีศักยภาพที่จะทำได้ค่อนข้างรวดเร็วหลักหกเดือน ราฟาเอล กรอสซี่ผอ. ไอ เอ อี เอ นะเมื่อกี้พี่นาพูดไปแล้วให้สัมภาษณ์กับ Fox News บอกว่าตอนนี้ไม่รู้เลยนะคะว่าอิหร่านย้ายยูเรเนียม เสริมสมรรถนะ ไปไว้ที่ไหน แล้วที่เสริมสมรรถนะเนี่ยที่ enrich แล้วแล้วก็อีกไม่กี่เดือนจะทำนิวเคลียร์ได้เนี่ย มีทั้งหมดสี่ร้อยกิโลกรัม ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน นี่เป็นองค์กรระดับโลกที่ทำหน้าที่ติดตามเรื่องนิวเคลียร์นะบอกว่าไม่รู้ว่าอิหร่านย้ายไปที่ไหน แต่เจ้าหน้าที่อิหร่านได้แจ้งกับทาง ไอ เอ อี เอ ว่า ขอย้ายออกไปเพื่อป้องกัน ความเสียหายจากการถูกโจมตี แล้ว ราฟาเอล กรอสซี่บอกว่าตอนนี้ที่อยากจะทำคืออยากจะเข้าไปตรวจสอบ ว่าตกลงสภาพมันอยู่ที่ไหนแล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แต่ปรากฏว่า
This is also what I said
นี่ข่าวเพิ่งเข้ามาเลยนะใน
to
เอ่อ บี บี ซี พี่นาจะตาม บี บี ซี เป็นหลักนะตอนนี้
Israel.
บี บี ซี เขาบอกว่าอิหร่านนะสภาของอิหร่าน เพิ่งจะมี มติ ว่าจะยุติความร่วมมือ ใดๆก็ตามกับทบวงงานเอ่อทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ นั่นก็แปลว่าอิหร่านอาจจะปฏิเสธไม่ให้ ไอ เอ อี เอ เข้าไปตรวจสอบโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองนับแต่นี้ไป โดยโครงสร้างนิวเคลียร์ทั้งสามแห่งของอิหร่านนะก็คือฟอร์โด อิสฟาฮาน แล้วก็นาธานถูกสหรัฐโจมตีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาภายใต้ชื่อปฏิบัติการ Midnight Hammer ใช้เครื่องบินรบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลำ บี ทู เจ็ด ลำนะบินจากมิสซูรีไปอิหร่าน สิบแปด ชั่วโมงกลับอีก สิบแปด ชั่วโมงรวม สามสิบเจ็ด ชั่วโมงระยะทาง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร แล้วก็เอาเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่หรือว่า ม็อบ นะ เอ็ม โอ พี ที่ชื่อ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด จำนวน สอง ลูก แต่ละลำรวมเป็น สิบสี่ ลูกรวมกัน ไปทิ้งใส่ โรงงานนิวเคลียร์ทั้ง สาม จุด ซึ่งหลังการโจมตีทรัมป์ก็แถลงข่าวพูดหลายครั้งรวมถึงโพสต์ข้อความทาง Truth Social แล้วก็ X บอกว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นปฏิบัติการทางการทหารที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองแบบที่ไม่มีใครบนโลกนี้ทำได้แล้วก็สำเร็จอย่างถึงที่สุด โดยโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยเฉพาะจุดที่เสริมสมรรถนะ แร่ยูเรเนียมถูกทำลายอย่างสมบูรณ์จนสิ้นซากและอิหร่านซึ่งเป็นจอมบูลลี่แห่งตะวันออกกลางต้องมาทำข้อตกลงสันติภาพกัน นะจริงๆแล้วในช่วงที่ทรัมป์แถลงข่าวก็คือวันที่ เอ่อ ยี่สิบสอง ก็คือไม่กี่ นาทีหลังจาก สหรัฐทิ้งระเบิดเนี่ย ช่วงเย็นสองทุ่มตามเวลาบ้านเราเพนตากอนก็เปิดแถลงข่าว ในวันเดียวกันเนี่ยแดนเคนซึ่งเป็น
Our forces remain on high alert
ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมของ
and are fully postured to respond to any Iranian retaliation or proxy attacks,
สหรัฐซึ่งทำหน้าที่บัญชาการในการโจมตีบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะบอกว่า โรงงานนิวเคลียร์อิหร่านเสียหายขนาดไหนนะ
which would be an incredibly poor
ก็พูดขัด
choice.
กับ
We will
ผู้บัญชาการ
defend ourselves.
ของตัวเองก็คือโด
The safety of our service members and civilians
นัลด์ทรัมป์ ทีนี้ พอข่าวมัน leak ออกมาเนี่ย
remains our highest priority. The bombers launched from Iran into the United States.
แน่นอนว่าสำนักข่าวเขา ต้องรายงานกันใช่ไหมเมื่อ เช้าเนี่ยพี่นางก็เล่าไปแล้วนะไล่ตั้งแต่
As part of a plan to maintain tactical supplies,
New York Times ซี เอ็น เอ็น
part of the package proceeded to the west and into the Pacific as a decoy.
พี่นายความสำคัญกับสื่อใน สหรัฐเพราะว่าเขาก็จะมีข้อมูลเยอะกว่าเนาะ
A deception effort
รายงาน กันทั่วหน้านะ Washington Post เอ
uh, known only to an extremely
บี ซีรายงานหมดบอก ว่า
small number of planners and key leaders here in Washington and in Tampa.
ความเสียหาย ของโรงงานนิวเคลียร์ อิหร่านมันไม่มากเท่ากับที่ ทรัมป์อ้าง
The main strike package comprised of seventy-two
ทรัมป์ไม่พอใจ ออกมาด่าสำนักข่าวโดยเฉพาะซี เอ็น เอ็น โดนหนักมากบอกว่าเป็นสถานีโทรทัศน์ fake news โดยระหว่างการเดินทางไปประชุม นาโต้ที่เนเธอร์แลนด์ อยู่บนเครื่องบิน Air Force One นะ ทรัมป์ก็โพสต์ผ่าน Truth Social บอกว่า New York Times และ ซี เอ็น เอ็น เป็น Fake News ที่รายงานข่าวนี้เป็นเจ้าแรก แล้วก็เป็นความพยายามด้อยค่าการโจมตีทางการทหารของสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีและปฏิบัติการทางการทหารที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ และก็ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าการโจมตีในครั้งนี้ทำให้โครงสร้างนิวเคลียร์อิหร่านถูกทำลายย่อยยับไปแบบสมบูรณ์ โฆษกทำเนียบขาวก็ออกมาช่วยนายนะคะบอกว่าการรั่วไหลของรายงานการประเมินนี้ของเพนตากอนเป็นความพยายามชัดเจนในการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามท่านประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็เป็นความพยายามดิสเครดิตเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจทำลายโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน
You guys, at some point this
อีกคนที่ออกมาสตีฟวิตคอฟนะคะผู้แทนพิเศษของสหรัฐด้านตะวันออกกลางให้สัมภาษณ์ Fox News
President
บอก ว่า
Zelensky sent a letter to
ใครก็ตาม ที่
I think the president
ทำรายงานนี้คือไม่ได้พูดว่ารายงานจริงหรือไม่จริงแต่บอกว่ารายงานที่หลุดออกมาเนี่ย
positive, and from that,
ใครก็ตามที่ทำรายงานหลุดออกมาเป็นการทรยศขายชาติ
uh, to uh,
และต้องมีการสอบสวน
Ukrainians in uh,
วิตคอฟอ้างด้วยนะคะว่าเขาได้รายงานการประเมินความเสียหายหมดแล้วและไม่ต้องสงสัยเลยว่าโครงสร้างนิวเคลียร์สามแห่งของอิหร่านเนี่ยถูกทำลายสิ้นซากไปหมดแล้ว
peace agreement,
ก็ออกมายืนยันนะแต่ว่า
ceasefire, ceasefire as well.
เราเชื่อหรือเปล่า
President Zelensky sent a letter to the president.
แล้ว
I think the president
คือ
uh,
ที่น่าสังเกตคือทรัมป์ด่าสื่อ
is a really good positive first step.
แต่
And from that,
ไม่ได้พูดถึงว่า
so, uh, we're now in discussion
ไอ้รายงานเนี้ย
uh, coordinating
มันจริงหรือไม่จริง
Ukrainians and uh,
นึกออกปะ
or even potentially.
ก็มาด่าสื่อทำไมก็ในเมื่อสื่อเขาอ้างอิงรายงานที่มันหลุดออกมา ถ้าจะด่าสื่อก็ต้องด่าว่าเออเป็นเอามาเผยแพร่ทำไมใช่ไหมแต่ไม่พูดถึงว่ารายงานนั้นมันจริงหรือไม่จริง แล้วทรัมป์ก็เอาบทสัมภาษณ์ของสตีฟวิตคอฟเนี่ยไปย้ำอีกทีบน Truth Social บอกว่าไม่มีข้อสงสัยเลยว่าระเบิด bunker buster ของสหรัฐที่เอาไปสิบสี่ลูกเนี่ย แล้วก็ไปถล่มโรงงานฟอร์โดสิบสองลูกเนี่ยฟอร์โดมันถูกทำลายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้น รายงานที่ออกมาบอกว่าสหรัฐไม่ได้บรรลุเป้าหมายทางการทหารเป็นเรื่องที่ไร้สาระสิ้นดี รายงานของ ซี เอ็น เอ็น ที่ระบุถึงข่าวรั่วออกมายัง พูดด้วยนะคะว่า เร็วเกินไปที่รัฐบาลสหรัฐจะสรุปผลกระทบจากการโจมตี และขณะนี้ยังไม่มีแหล่งข่าวคนไหนบอกว่าการประเมินของ ดี ไอ เอ ของเพนตากอนเนี่ย มันขัด กับการ ประเมินของหน่วยงานข่าวกรองอื่นๆของสหรัฐ ซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลเรื่องผลลัพธ์ของการโจมตีแล้วก็ข้อมูลความเสียหายภายในอิหร่านด้วย ทางอิสราเอลว่ายังไงบ้างนะสหรัฐบอกว่า ฝั่งผู้นำบอกว่ายับเยิน หน่วยข่าวกรองบอกว่าไม่ยับเยินอิสราเอลประเมินยังไงการประเมินของอิสราเอลถึงผลกระทบการโจมตีของสหรัฐก็บอกนะคะว่าสร้างความเสียหายให้กับโรงงานฟอร์โดน้อยกว่าที่คาด แต่ ทางอิสราเอล ระบุนะคะว่าถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ เชื่อว่า ปฏิบัติการทั้งหมด ที่ทำมาตั้งแต่วันที่สิบสามก็คืออิสราเอลเข้าไปโจมตีเปิดทางไว้ตั้งแต่สิบสามแล้วก็ให้ให้สหรัฐมาย้ำยี่สิบสองเนี่ย มันทำให้โครงการนิวเคลียร์อิหร่านถอยหลังไปสองปี โดยนิวยอร์กไทม์รายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่อิสราเอลเชื่อว่ารัฐบาลอิหร่านยังคงเก็บโรงงานเสริมสมรรถนะขนาดเล็กเอาไว้เป็นความลับ เพื่อให้เดินหน้าโครงการนิวเคลียร์ต่อไปได้แม้ว่าโรงงานใหญ่อย่างฟอร์โดอย่างนาธานจะถูกโจมตี สรุปนะสรุปตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่า อิหร่าน ยังมีศักยภาพนิวเคลียร์อยู่ จุดไหนหลังจากถูกสหรัฐและอิสราเอลโจมตี แต่ดูเหมือนว่าการโจมตีหรือปฏิบัติการ Midnight Hammer ของสหรัฐจะยังไม่ได้ถอดเขี้ยวเล็บนิวเคลียร์อย่างสมบูรณ์ตามที่ทรัมป์ได้กล่าวอ้าง จริงๆมันก็มีเอ่อเขาเรียกว่าบทวิเคราะห์ออกมาพอสมควรนะคะว่าการจะทำลายโครงสร้าง ที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน ขนาดนั้นนะแล้วก็ได้รับการคุ้มครองปกป้องอย่างแน่นหนาเนี่ย ถึงแม้ว่าระเบิด บี จี ยู ห้าสิบเจ็ด มันจะมีศักยภาพในการทำลายเกราะก็ตามแต่ว่าถ้ามันแน่นหนามากๆเนี่ย รอบเดียวไม่พอดอกเดียวไม่พอ มันอาจจะต้องไปหลายรอบหมายความว่าถ้าเกิดสหรัฐอยากจะทำลายโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนี่ย อี บี ทู ต้องบินกลับไปสักสองรอบสามรอบเพื่อไปทิ้งระเบิดย้ำนะแต่ว่าทรัมป์ยังไม่ได้ทำ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจาก ผู้วิเคราะห์ทางการทหารแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนนะฮะ ซึ่งถามว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ย ทาง สหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์จะยอมทำหรือไม่ นะ